สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ สวัสดีกับช่องศรัทธาปาฏิหาริย์นะครับ ก็ขอให้ผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังในคลิปวิดีโอนี้นะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนทุกคนนะครับ เฮงๆ ปังๆ นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก่อนที่จะเข้าไปฟังในเนื้อหาของคลิปนะครับ ผมขอฝากคำเตือนนะครับ แล้วก็เน้นย้ำคำเตือนกันหน่อยว่าให้รับชมเพื่อความบันเทิง เพื่อความมงคลนะครับ เพราะว่าเลขทั้งหมดไม่ใช่เลขคำนวณนะครับ ไม่ใช่เลขสูตร เป็นเลขมงคลประจำวันประจำเวลาเป็นเลขครูนะครับนำตัวเลขไปใช้เกิดความมงคลนะครับ ย้ำนะครับว่าผมไม่สนับสนุนการพนันนะครับ การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายนะครับ และไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกประเภทนะครับ ในเมื่อมันเป็นเลขมงคลนะครับ ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ สำหรับท่านใดนะครับ ที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามกด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ อ่า ทีนี้มาดูนะครับคลิปนี้นะครับจะเป็นการวิเคราะห์เลขกำลังวันฮานอยนะครับประจำวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับเดือนมกราคมปี หกห้า นะครับก่อนที่จะไปฟังวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับเรามาดูผลของวันที่ ยี่สิบแปด นะครับผมจะไล่ไปสี่เวลาด้วยกันนะครับมีกิจ นะครับพิแล้วก็ ปรกสุดท้ายก็เป็น V นะครับสี่โมงห้าโมงหกโมงแล้วก็ทุ่มหนึ่งนะครับ ตัววงนี่ไม่ไม่มานะครับวันนี้นะครับเรามาดูกันที่รอบแรกกันเลยนะครับหกสามเก้านะครับเจ็ดสามนะครับหกสามเก้าเจ็ดสามนะครับมาตรวจกันทีละ อันเลยนะครับเด่นสองตัวมาแล้วครับเก้านะครับนี่แต่ไม่มีเก้าสามแน่เสียดายนะครับ เก้าเนาะเก้าเก้า นี่นะครับเก้ามาแล้วนะครับ ตัวเด่นอ่างวดที่หนึ่งร้อยสี่สิบนะครับเป็นวันวันที่ยี่สิบแปดเนี่ยงวดที่หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยสี่สิบวันติดๆนี่คือชุดไหนชุดนี้ครับ เห็นไหมครับวันนี้ก็มาแล้วเป็นตัวเด่นนะครับเป็นเลขกำลังนะครับผมไม่สนับสนุนไม่เฉพาะเจาะจงนะครับบางคนก็จะคิดว่า ทำไมไม่ให้ตัวนั้นตัวนี้นะครับมันเป็นเลข มงคลนะครับเป็นเลขกำลังเป็นเลขครูนะครับผมไม่สามารถที่จะทำขึ้นมาแบบจะต้องมาคำนวณบวกกันลบกันมันไม่ใช่แบบนั้นนะครับมันไม่สามารถที่จะเฉพาะเจาะจงได้แบบนั้นเนาะก็เข้าใจนิดนึงนะครับผมก็พยายามเต็มที่แล้วแหละนะครับถ้าจะ ถ้าจะ บีบหรือว่าเค้นกำลังออกมาเนี่ยมันจะทำให้มันผิดพลาด นะครับ ผมก็พยายามทำให้ดีที่สุดแล้วเนาะก็เข้าใจนิดนึงนะครับ ทีนี้มาดูในรอบพิครับห้าโมงนะครับสามเก้าหนึ่งนะครับ สามเก้าหนึ่ง เก้าเจ็ดเก้าเด้งครับ นี่นี่นะครับเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าครับ เปี้ยงนะครับเก้า เก้ามาทั้งสองเลยครับ ไอ้สามเก้าหนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ดอภิมหาเลยนะครับของวันนี้นะครับมาแต่สองตัวเจ็ดอะแทบทุกรอบเลยนะครับมีรอบสุดท้ายไม่เห็น <laughs> ไม่ไม่กล้าโผล่มานะครับอืม อ่ะมาดูรอบหกโมงนะครับหกโมงทีนี้เก้าสองหกห้าเจ็ดครับผมเก้าสองหกห้าเจ็ดเห็นไหมเจ็ดอีกแล้วนะครับ สองมานะครับ อืม นี่เด่น นะครับก็จะเป็นแบบนี้เก้าสองหกห้าเจ็ด นะครับเก้าสองหกห้าเจ็ด เก้าไปอยู่ในหลักร้อย นะครับมันก็มาจริงๆนะพูดถึงนะครับเห็นไหมตัวเดียวสิบแปดนาฬิกานี่ครับมันก็มาจริงๆกันมาหลักร้อยนะครับอืม อ่ะมาดูสุดท้ายครับหนึ่งทุ่มนะครับรอบหนึ่งทุ่มเนาะหนึ่งสามสองครับสองสองสองเด้งครับ ปึ้งปึ้งนะครับปึ้งปึ้งนะครับ นี่มันมาลักษณะนี้นะครับมันก็จะไม่บึ้มบั้มเท่าไหร่นะครับของเมื่อวานนะบึ้มบั้มเหมือนกันนี่ก็จะมาแบบนี้มาคู่นึงวันนี้ก็มาคู่นึงนะครับวันก่อนนู้นนะครับวันก่อนนู้นก็มานี่นะครับมาหมดเลยอย่างเงี้ยมา สามสี่ คู่มาสามตัวบ้างอะไรประมาณนี้นะครับ มาดูของวันต่อมากันนะครับวันที่ยี่สิบเก้าอ่า อ่ะ ยี่สิบเก้านะครับเด่นสองตัวนะครับ อนุญาตเนาะนะครับเจ็ด ตัวแรกนะครับ ลองมาคือเก้านะครับ อ่า ขออนุญาตเลยวงกลมนะครับถ้าพูดถึงชอบผมชอบเลขเจ็ดนะครับถ้าใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไรเนาะก็ไม่ว่ากัน นะครับใครไม่ชอบก็ไม่ว่ากัน นะครับ อ่ะผมจะประกบนะทีนี้นะครับ เจ็ดสี่ นะครับ เจ็ดแปด ตัวสุดท้ายที่ขาดไม่ได้ก็เจ็ดเก้า นะครับ อ่ะ ทีนี้มาดูเลขเก้าครับ เก้าสี่นะครับ เก้าแปด ตัวหนึ่ง อืม เก้าสี่เก้าแปดเก้าสาม นี่ อ่ะทีนี้ มาดูนะครับ งวดที่ อ่า งวดที่หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับงวดที่หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด สามตัวมีดังนี้นะครับ เจ็ดครับ แน่นอนแหละต้องดึงตัวหลักมาเจ็ด เก้าอีกตัวหนึ่งเลขสี่ครับ นะครับสี่ตัวมีดังนี้ เจ็ดครับ เก้าครับ สี่ และตัวสุดท้าย เลขแปดครับ นี่ อ่าทีนี้มาดู สามตัวผมจะประกบดูนะครับ เฉียดนะเมื่อวานก็เฉียดนะครับ เฉียดทีละตัวอย่างเงี้ย อ่ะมาดูกัน สอง สาม สี่ สอง สาม แปด สอง สาม เก้า สอง สี่ แปด สอง สี่ เก้า สอง เจ็ด แปด สอง เจ็ด เก้า เจ็ด แปด เก้า สี่ เจ็ด เก้า แล้วก็ สาม สี่ เก้า นะครับเป็นสิบชุดแบบนี้นะครับทีนี้มาดูเวลาบ้างที่น่าจะมาอ่าที่น่าจะมานะ สี่ เนี่ยนะครับ สี่ เนี่ย รอบ สิบแปดนาฬิกานะครับนี่ สี่ นี่รอบ สิบแปดนาฬิกานะ ส่วนเจ็ดนะครับส่วนเจ็ด สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ กับ สิบแปดนาฬิกา อ่า ห้าโมงกับหกโมงนะครับเจ็ด เจ็ดก็มีเปอร์เซ็นต์นะครับเจ็ดมีเปอร์เซ็นต์มาสองรอบถึงสามรอบกันเลยทีเดียวมาดูเก้านะครับเก้าทีนี้ เก้า เหมือนกันครับ สิบเจ็ด ศูนย์ศูนย์ แล้วก็ สิบแปด ศูนย์ศูนย์ นะครับ เอาทุกอันไหมนะครับทุกทุกอันเลยไหมเออ แปดนะแปด แปดเดี๋ยวดู แปดอ่ะ สิบเก้า ศูนย์ศูนย์ นะครับ นี่นะครับไม่ต้องสนใจตรงนี้ก็ได้นะครับสำหรับคนที่ตามกันมานานนะครับไม่ต้องไม่ต้องสนใจที่ผมระบุเวลาก็ได้นะครับ พื้นฐานมันก็จะอยู่แบบนี้นะครับ พื้นฐานมันจะอยู่แบบนี้ นะครับ พรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวนะ พื้นฐานจะเป็นแบบนี้ ภาพรวมนะครับไม่จำเป็นต้องอ่าไประบุเวลาก็ได้นะครับแค่ผมก็อยากระบุเวลามีคนอยากให้ระบุเวลามาก็ระบุเวลาก็ตามแต่นะครับจะพิจารณาบางคนก็ มาทันช่วงเวลามงคลไหนก็ว่ากันไปนะครับก็เนาะนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ได้นะครับก็ถือว่าเป็นค่าครูด้วยกันนะครับขอให้ทุกคนโชคดีนะครับขอบพระคุณและสวัสดีครับ